สวัสดีค่ะทุกคนยัยสองเองนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนป่าสุดโหดใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่านะคะ ให้กลายเป็นบ้านลูกกวาดสุดมุ้งมิ้ง บอกเลยนะว่าจากลัทธิผีปีศาจวันนี้ขอเป็นแม่ค้าขนมหวานแทนค่ะ บ้านหลังนี้คือหวานตั้งแต่ประตูยันหลังคา มีทั้ง Candy Apple Candy Corn Pumpkin Pie แล้วก็ Cotton Candy ฟรุ้งฟริ้งทุกมุมเลย แต่อย่าดูถูกนะคะ เพราะว่าหลังลูกกวาดพวกนี้อาจจะซ่อนกับดักไว้พวกลัทธิกัดฟันหักได้เหมือนกัน ไปดูกันเลยค่ะว่าบ้านลูกกวาดของยายสองจะหวานละลายหรือจะหวานจนมดขึ้นทั้งเซิร์ฟไปเลย สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome to yaisong official นะคะ แหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จักรวาลรูหนอนค่ะ คอนเทนต์ของเราวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะยังไม่มีใครเคยทำนะ วันนี้เราจะสร้างบ้านลูกกวาดนะคะ ใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าอัปเดตฮาโลวีนกันค่ะ คือก็บอกว่าใครเคยดูเรื่อง Hansel Gretel บ้าง คือแบบมันจะเป็นแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอาจจะทำได้ไม่ถึงหรอก แต่ว่าเราจะทำให้ไวท์เป็นเป็นแบบนั้นแล้วกันนะ คือไม่รู้ว่าจะออกมาได้สวยหรือเปล่านะนี่คือถ้าไม่สวยคือต้องแบบขออภัยล่วงหน้าเลยนะทุกคน อุ้ยเป็นแม่มดที่แบบถึกทนมากเลยเธอดูความแข็งแรงของร่างกาย อี โอเคเดี๋ยวฉันใช้ไฟสีฟ้าด้วยนะบอกเลย ไฟสีฟ้ามันจะทำให้แบบไฟมันลดช้าลงอะเวลาฝนตกฟ้าผ่าอะไรพวกเนี้ย โอเค ไหนเราได้ biome อะไรเนี่ยเฮ้ย biome ภูเขาไฟลาวาฟูจิเวอร์เนี่ยเห็นไหมความไซบอร์กมันสามารถแบบว่าโกะได้เลยครั้งเดียวจบ ไม่ต้องมานั่งสับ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 อะไรเงี้ยคลาสอื่นอย่างเอเลี่ยนอะปิ้ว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 โอ้โหนะคะกว่าจะเสร็จมาเลยแบบฉันยกให้เป็น the best เลยในเกมนี้นะคะ the best of the best แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะนั่นแหละคนก็จะชอบอีกแบบนึงแล้วแต่ feel เนาะแต่ฉันชอบ feel นี้แหละเลิศสุดละอ่ะมาเลยนะทุกคนแต่ฉันอยากได้เกาะแดงมากเลยเพราะว่าเกาะแดงมันยังสวยกว่าเธอเวลามันใส่อะเกาะอันนี้มันแบบไม่ค่อยปังไม่ชอบอ่ะมาทุกคนมาเลยฉันใส่เลยนะทุกคนอยู่ไหนวะอันนี้อ่ะโอเคใส่ไฟเลยค่ะ แกได้เหรอนิสัยไม่ดีเลยอ่ะเนี่ยการใส่ไฟไอ้เขาเรียกว่าการใส่ไฟเธอ ทุกคนอย่าพยายามกินฟักทองนะอย่ากินฟักทองนะอย่าอย่าเพิ่งกินฟักทองนะคะกินอย่างอื่นก่อนเพราะว่าฟักทองจะมาตกแต่งนะทุกคนจำไว้อันนี้งงฉันงงวิบรรยากาศมืดมากค่ะทุกคน I'm scared กลัวมากเลยอะเท้าน้องกระต่ายหายากมากจริงๆมันยากอะไรขนาดนั้นล่ะมันก็เกินไปนะเราขออนุญาตแกมีตู้ด้วยมีตู้ด้วยแกเห็นตู้ไหมเป็นตู้แบบอันนี้เลยอะตู้แต่งตัว สวยประมาณนึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหดจัด
โหดไหมครับคนดีโหดไหมครับคนดี
ไปเอามาจากไหนวะ
เอามาจากกล่องแดงครับ
เอาไปตัดไม้สิวะยืนฝึกอยู่ทำบ้าอะไรไป
โหดไหมจ๊ะคนดี อ่า
โดนโดนว่าทีคืองงเลยนะคะโอเคอุ้ยแต่ตัวเท้าก็ตัดพอดีเลยอะปังมากเลยทุกคนฮาโลวีนนี้มีของตกแต่งมาเยอะนะคะทุกคนค่ะเราสามารถที่จะแบบเอาของตกแต่งเนี่ยมาตกแต่งบ้านของเราให้มีความเป็นแบบธีมฮาโลวีนด้วยอุ้ยนี่ไงเธอ trick or treat เวอร์ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อกองๆว้าย วายมาแล้วเหรอโอเคแกอันนี้คือจะเป็นตู้ที่แบบว่าสามารถเอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้มีใครเห็นคลิปพี่สองฟีดไหมคลิปนี้ไม่มีนะไม่มีเลยค่ะพี่หนูไม่เคยเห็นเลยนี่ถ้าเราเดินเข้าไปนะเราสามารถเลือกชุดได้ด้วยนะเธอก็จะเป็นชุดนี้นะคะอืมก็ดูโอเคอยู่นะหรือจะเป็นชุดนี้ ก็ได้หรือจะเป็นชุดนี้ ก็ได้หรือจะเป็นชุดนี้ ก็น่ารักดีนะหรือจะเป็นโอ้อันนี้มันเหมือนมีผ้าคลุมด้วยอะ โหโคตรชายแท้เลยอะเธอไม่เอาไม่เอาอย่างเราต้องไปนี้ปะ
She was a
นี่คือที่สุดค่ะ ให้ให้ให้น้าตุ๋ยมันมาใส่ดีกว่าคุณคะ
เฮ้ยทำไมเป็นทำไมเป็นผีเสื้อสมุทรได้ โอ้ my god
เข้าตู้เข้าผีเสื้อสมุทรอะไรของแกยะ
แล้วก็มันมีปีกกับเป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อพอไม่ต้องสมุดไม่ต้องนี่นี่เข้ามาตรงนี้จ้ะ
โอเคครับ
เข้าไปเข้าไปขอขอชุดนางฟ้าขอชุดนางฟ้า
คืออะไรอ่ะเอาโสทำไมมันหนวดมาติดคิ้วผมเนี่ยเอา
เออ
เอาเฮ้ย
เอาดีเอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
Nothing beats a Jet two holiday. And right now,
อุ้ย
สวัสดีจ้ะตัวเอง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่เอาตอนแรกเอาขอเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาก่อนเอาเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาก่อนเดี๋ยวเลยไป
อืม เอาไงจะเล่นกันแล้วไง
อันนี้คือโอเคอันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นร่างปกติเนาะอ่ะถ้าเราเข้าไปเปลี่ยนชุดอะ โอเค ว่าไงนะฮัลโหล
เฮ้ยสวัสดีจ้ะตัวเองได้ยินเขาไหม สวัสดีจ้า แกชื่ออะไรหรอ
เขาเขาเหรอจ๊ะอืมเราชื่อ
ใช่
เราชื่อ เราชื่อเออเราชื่อเราชื่อโอ๊ก <laughs> เราชื่อโอ๊กน่ะแล้วแล้วแล้วตัวเองชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เราชื่อลินจีจ้ะชื่อลินจี
ลิ้นจี่ลิ้นจี่หน้าห่อหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้ะเราชื่อลินจีจ้ะ
โอ้
ที่เป็นมันถามว่าลิ้นจี่มันตกอยู่หน้าห่อหรือเปล่าจ๊ะหรือมัน
เอี้ยวพูดอะไรอ่ะน่าเกลียด Oh my gosh เราไม่ได้เอี้ยวเหลีย
มันใช่ใช่ไหมเราอะใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เอ้ยคุณนี่ผมแต่งตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยไปแต่งเอ้ยแต่งอย่างนี้เลยโหอะไรวะไม่แต่งเลยอะไม่เท่เลยอะก็เป็นนางฟ้ากันทั้งคู่ไง
มันไม่เท่อยู่แล้วตั้งแต่มีปีกมันไม่เท่ตั้งแต่มีปีกแล้ว
เรื่องเยอะเรื่องแยะเดี๋ยวฉันไปช่วยเด็กก่อนดีกว่า มีดาวหางฮันเล่เหรอหุ้ย มันทางแคบนะแล้วฉันจะสู้ โทษนะคะพี่ชายสองจะตุยแล้วเมื่อกี้คือแบบน้องหมาคือแรงมากทุกคนค่ะไม่ยอมเลยเวอร์แล้วฉันจะมาช่วยเด็กไม่ใช่หรอโอ้โหเธอไม่ไหวจริงขอกลับไปรีเลือดแบบแกล้งๆก่อนเฮ้ย เธอ มัวแต่เมา มัวแต่เมา
อ่า fairy fairy ตกตกสวรรค์ โดนดิ
ไม่ต้องไปไหนชุบเลย
จับ fairy ได้แล้วครับปกติ fairy จะเอาฟันจะเอาฟันมาใส่ใต้หมอนใช่ไหมเออเออดีเลยนะครับ
เดี๋ยวมานี่ดิ
อ่าเอ้าทำไม
หยุดหยุดหยุดเลยมานี่ขออบรมอะไรหน่อยฟังนะคุณพาฉันกลับมาบ้านทำไมของมันอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ชุบเลยคุณคะนี่เวลากี่โมงคุณดูด้วยเป็นตอนกลางวันคุณสามารถชุบ
อะไรครับ safety first นะครับผม
no no safety ค่ะ
safety first safety first
นี่ไง safety เนี่ยเนี่ย safety คือถ้ามันอยู่กลางถ้ามันเป็นเวลากลางวันเนี่ยมันปลอดภัยมันชุบได้แล้วอย่างงี้ฉันก็ต้องวิ่งกลับไปเอาของใหม่อะดิ
อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับผม
ดูมันทำถ้าถ้ามันปลอดภัยแล้วเราสามารถกลับที่จะชุบได้เลยนะแต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราต้องลากกลับบ้านเฮ้ยอีคนที่มันมีขวานทำไมถึงไม่ยอมใช้ขวานเอ้ยคนที่มันมีเลื่อยทำไมถึงไม่เอาเลื่อยมาตัดไม้วะเนี่ยเธอไม้ยังอยู่เยอะมากทุกคนเนี่ยฉันตัดเองก็ได้วะแก ไม่มีใครช่วยตัดเราตัดเองเลยนะทุกคนเรา strong มากินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆด่าเด็กๆชอบบอกว่าพี่ส่งอะไม่ยอมไม่ยอมกินข้าวก็อินดี้ป้าแกมีกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ประส่งไลน์แน่ๆเลยอะแก <gasps> น่ากลัวมากตัวเหลืองดีซ่านกันหมดเลยทุกคนเลยอะมันมาแล้วเจ๊แต่เราห่วงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมาเดี๋ยวฉันรวบก่อนฉันรวบตึง นี่เป็นการรวบเออเป็นการรวบสวยมากนี่คืออิทธิพลของการมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีไซบอร์กหลายคนในในตี้นะคะมันจะโหดมากเลยนะทุกคนว้าวนี่มันหม้อฟักทองนี่ว่านี่แหละนี่แหละบอกเลยว่าอันนี้แหละของจริงนะเธอเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนที่มันมีเลื่อยอ่ะ อยู่ไหนวะไอคนมีเลื่อยอ่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมคราฟไม่ยอมตัดเธอเธอจะบ้าเอาบ้านบ้านของเราควรจะเป็นอะไรดีอะคิดว่าน่าจะเป็นวงกลมน่าจะเก๋เฮ้ยได้มาแล้วหรออะไรอะเล็บตีนหมาเหรอคะขอดูหน่อยสิเล็บตีนพี่มานี่เองเหลืองมากเลยนะตัวเองตัดบ้างนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณพี่ขออภัยด้วยนะคะไม่ได้ตั้งใจนะคะ just kidding <laughs> รอเล่นนะคะเออเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบอาหารหลักมาดีกว่าอุ้ยนี่เราเจอของเต็มเลยส่วนเจอแต่เหล็กไว้แกเหล็กเยอะมากเลยอะมีไม้ด้วยนะแบบสับบ้านนี้ไม่ได้เปิดเลยขอเปิดก่อนนะคะ เฮ้ยเข้าประตูเร็ว trick or treat อย่าโว้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนของเยอะไปปะจะบอกว่าลูกอมเนี่ยเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะคะเพราะมันจะเข้าตัวให้เราอยู่แล้ว What the hell ฮะ อุ้ยมันมาหาโว้เจ๊น่ากลัว พี่มาพี่มาถ้าพี่พี่มาสร้างสร้างไอตัวอันนี้ให้สองอ่ะมันจะเป็นอันนี้ปะมันจะเป็นมันจะมีหยักใยปะ
อะไรครับ
เฮ้ยพี่มาสองลืมมามามาคาไฟดี มาคาไฟหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสองมาช่วยมันก่อนไอตัวไอตัวกำแพงไม้อ่ะมันจะเป็นแบบมันจะมีหยักใยปะหรือไม่มีถ้าพี่มาคาบอ่ะ
มีครับ
เออเราต้องคาไฟสองแล้วสองเผื่อคาไฟฉายมาสี่อันแล้วเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าแบบก็รีบนะ
รีบเหรอ ได้ได้ได้
โอ้
Hello.
ชุบยังไงวะเนี่ย มาชุบเลยแล้วมาตกวะเอออะไรวะมาตกตรงนี้ได้ไง
เย้
แล้วทำไมมันเก็บไม่ได้นะนี่รับผิดชอบเลยเก็บมาเก็บมาเก็บมาเอานี้ไปกิน
ยัยอยู่ข้างในไง โอ้โห
Hi.
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปฉันต้องกลับไปช่วยเพื่อนก่อนมา let's go แดคูล่า วางหายตอนหน้าตาเลยอะเอางี้ดีกว่า ระวังด้วยลูกของตอนนี้ตอนนี้เรามีไอ้นี่น้อยมาก bandage เหมือนจะ bug ด้วยตรงนั้นเนี่ยมีอันนึงเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน โอเคมาค่อยๆชุบก่อนนะคะค่อยๆชุบก่อนนะคะเรียบร้อยแล้วฉันเอาอะไรมาเนี่ยของเยอะแยะไปหมดใครเอาเครื่องปรุงไปอ่ะเอามาคืนด้วยสิน้าตุ๋ยปะคุณเออหยอให้ด้วยอ๋อคือจะยึดใช่ไหมคือจะเอาไว้โอเคถ้าเอาไว้ก็อย่าลืมหยอให้ด้วยนะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับนี่เอาไป
เอาหรือไม่ก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอามาทุกคนพร้อมพร้อมยังพร้อมยังเริ่มลงมือแล้วนะจะลงมือละพี่มาพี่มาแบบเอ่มคาบของให้หน่อยคาบออกมาให้หน่อยคาบกำแพงให้หน่อยกำแพงหยักใยนี่มาแล้วเต็มเลยเออเยอะๆเลยมาทุกคนเป็นกำแพงหยักใยนะคะเอาเป็นวงกลมแกทำอะไรเดี๋ยวฉันฉันฉันนำเดี๋ยวฉันนำร่องให้ดีกว่าใหญ่เกินโอ้โหใหญ่เกินไปไม่ไหวใหญ่เกินแกไม่สามารถไม่สามารถบอกเลยว่าไม่สามารถอ่ะทำวงกลมสิถูกเอาประมาณนี้พอเพราะว่าไม่ไหวจริงมันใหญ่เกินไปอ่ะ โอเคมาจะล่อให้พวกฮันเซลและก็เกรเทลมาติดกับฉันอย่างไรล่ะจ๊ะว้าวว้าวไฟสวยอ่ะ วงกลมไหมวงกลมอยู่เนาะนะนะหยิบเครื่องปรุงใหม่รอบนึงมันบั๊กของเราเริ่มเยอะทุกคนตอนนี้นะคะฐานลูกกวาดของเราเริ่มจะมีสีสันขึ้นมาแล้ว ทางเข้าไหนดีใช่ไหมอืมสองคิดว่าทางเข้าคือตรงนี้ดีกว่าไหมทางเข้าทางเข้านี่ไหมไม่ดีว่ะทางเข้าหรอขอคิดแป๊บหนึ่งตรงนี้ก็น่าเบื่อ boring ไม่เอา เอาไว้ฝั่งนู้นดีกว่าทางเข้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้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 ค่ะอ่าอันนี้คือทางเข้าของเรานะทุกคน แต่ว่าเราต้องทำความความเชื้อเชิญเชื้อเชิญเข้ามานิดนึง
ขยับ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 เข้ามาสิ
อ่ะเป็นบ้านลูกกวาดนะวันนี้เราจะเป็นบ้านลูกกวาดนะคะเป็นบ้านลูกกวาดที่แบบฉ่ำจริงๆแต่ว่าของจะพอไหมเนี่ยตอนนี้กำลังคิดอยู่ไปลง dungeon เดี๋ยวเราไปลง dungeon กันเดี๋ยวเราลืมน้าตุ๋ยมันจะมาได้ป่าวะกำลังคิดอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่ไงมีมีเห็ดด้วยวายเฮ้ยเหรียญไม่พอเหรียญไม่พอไปฟาร์มเหรียญแป๊บหนึ่งได้ปะ ไกลพอดีเลยเร็ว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 ฟาร์มเหรียญก่อนฟาร์มเหรียญก่อนโกโก นี่ หุยหุยหุยขอเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนเด้แป๊บนึงเออเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหดุว่ะเธอ ไปกลับบ้านกันโมโหว่ะงานนี้ต้องเป็นคนรับผิดชอบ อันนี้เป็นเก้าอี้ลูกกวาดนะแล้วก็มีเห็ดจากน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็มีอันนี้คือขนมขนมสาลี่อันนี้เป็นป้าย edible flowers นะคะเป็นดอกไม้กินได้เป็นรั้วกินได้คือของทุกอย่างในบ้านในบ้านเราเนี่ยกินได้ทั้งหมด พลาดเฉย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ รอเธออยู่นะคะมากเลยอะคุณแม่เดี๋ยวเราเราช่วยๆกันเอาเอาร่างนาทีออกไปข้างนอกด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เฮ้ยอย่างนี้ได้หรอโคตรจะ sanctuary อะทุกคนโอเคสองมีเต็นท์ด้วยนะมีเต็นท์เต็นท์ก็มีความเป็นลูกกวาดอยู่นะเราหลอกทุกคนว่าเราเป็นนางฟ้ายังไงล่ะนี่ยังไงล่ะจ๊ะแต่จริงๆแล้วเราคือแม่มดต่างหาก เราจะจัดการให้รู้เลยดูดำดูดีไปเลยล่ะค่ะเอ้ยสวยอ่ะดูมีความแบบว่าสลับสีสลับแสงเวอร์เนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแกขนมเยอะมากแกให้เรามีพื้นที่เอาขนมได้วางวางบ้างไหมแบบเช่นแบบอะไรอย่างนี้ เฮ้ยมันวางได้ด้วยหรอเก๋อะว้าวอันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าบ้านลูกกวาดของจริงค่ะเธอได้อยู่เนาะแล้วก็จะมีนี้โซะมาวางอึ๊บเอ็นดูอะเบียวเบียวปะได้อยู่แหละเป็นเป็น candy apple นะเอาไว้หลอกคนเผื่อไปกดกินเวอร์ระวังเผื่อกดกินนะอันนี้ต้องแต่งข้างหน้านะเดี๋ยวใส่ใหม่เอาไว้ข้างในเอ้ยใส่ใหม่เอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยมีขนมข้างหน้าบางส่วนบ้านขนมหวานของจริงค่ะตีวันนี้คือเป็นบ้าน candy นะคะเป็นบ้านขนมหวานนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ยสวยอะสวยอะแก I love มีคนตุยฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วบอกเลยว่า I knew it เดี๋ยวเหยียบอันนี้นิดนึงเราต้องจัดเป็น layer นะคะเราต้องจัดเป็น layer ก่อน
ได้แล้ว Hello Hello you talk to me you talk to me you are here
I'm here เกือบแล้วนะเกือบโดนด่านะอ๋อใช้ใช้ใช้
โอเค
bug ชุบเดี๋ยวนี้เขารวยแล้วนี่เดี๋ยวนี้เขารวยเดี๋ยวนี้เขารวยแล้วคนเนี้ยแต่ก่อนไม่มีคนไอ้นี่เว้ยไม่มีไม่มี Robux แต่ก่อนอะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการทำฐานนะคะเด็กๆค่ะจินตนาการเราต้องล้ำเลิศนิดนึงนะจินตนาการเขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็จริงนะเอาอะไรดีวะตรงนี้นี่กำลังคิดอยู่ว่าโซนไหนไปโซนไหนดีเอามีโซนตรงกลางเป็นโต๊ะแม้โต๊ะแบบเยอะๆอะโต๊ะเยอะๆแล้วก็แบบเอาขนมไปวางอะน่าจะโอเคอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไป dungeon ก่อนดีกว่าวะรู้สึกว่าถ้าเราไม่ไปตอนนี้น่าจะยากอยู่นะไปค่ะชึบ ไป โอ้ย
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ไม่ทัน โอ้ยอะไรวะเสียเส้นเลยว่ะกวางไม่มาพอดีอ่ะวันเนี้ยยังไม่สวยยังไม่สวยเพิ่งเริ่มทำเอง สวย หลบ ยิงยิงเออสวยได้ตังค์ทั้งคู่เออได้เยอะเลยเราแบ่งแบ่งหน้าที่กันแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวสองฟาร์มให้เพราะเราเป็นไซบอร์กด้วยเนาะถ้าเราแต่งบ้านน่าจะนาน ฮึบ
จะไปเปลืองอะไรไม่เปลืองหรอกนะ
เก็บเงินแป๊บ โอเค
นี่ไงนี่ไงคือทำเฟี้ยวหรือเงี้ยวลงทอง
อุ๊ยกดผิด
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ถอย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 
ฮะ อุ้ยชิวอุ้ยชิว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยชิว
เครียดเหมือนกันนะเธออืมไปเลยไปเลยไปเลยเติมอยู่แล้วค่ะว้ายเกือบตาย อ้าวจบเด้ เราได้มาสามร้อยแล้วโอเคอยู่นะเฮ้ยขอหน่อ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 ยโอเค thank you ฉันโดนเผาค่ะคุณพี่ฉันโดนเผาเจ็บปวดเหมือนจะเห็นแวบๆแถวนี้นู่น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 ฉันเอง โอเคหมดยังวะโอเค รอดพ้นแล้ว อุ้ยว้าย
She was a
เขาทำอะไรกันน่ะน่ากลัวชะมัดเลย ใช่ไหมพี่มะคนนี้ค่ะเขาจะเขาจะอายุมากหน่อย อะไรนะ
พาดพิงผมฟ้องได้นะฮะ
โอ้ <laughs> เสียง robot เวอร์พาดพิงผมฟ้องได้นะครับอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราไปบุกป่าฝ่าดงกันเถอะอยู่นี่มันบึกเอาแล้วจะทำอะไรอ๋อเขาไม่นะ
บุกบุกอีกละ เอาไม่ใช่ก็ถามไม่ใช่ครับ
เขาไม่หน้าที่เหยาะอยู่เขาเหยาะอยู่ แหม ตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีอยู่คนเดียวแหละตัวเองเป็นคนดีมาก
ไม่ได้ว่า
เติมไฟด้วยนะตุ๋ยโอ้ยไม่เติมไฟเลยโอ้ยโอ้ยเจออีลุงละ
น้าตุ๋ยตลอดอ่ะน้าตุ๋ยตลอดอ่ะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรตัวเยอะเยอะแยะเลยอ่ะมีเห็ดเห็ดนะตุ๋ยเนี่ยมีแก้วสีม่วงเลยนะนี่ไงเราเอาเอ้ยเราไม่มีมาร์ชเมลโล่เฮ้ยฉันเจอมาร์ชเมลโล่มีมาร์ชเมลโล่แล้วพี่ม้าแล้วเราก็จะซื้ออะไรไปบ้างดีอะไรดีนะตุ๋ยเราเปลี่ยนเราเราเปลี่ยนสีเขียวให้กลายเป็นสีอื่นได้ไหมวะมันจะดูเป็นความเป็นขนมหวานอะนะตุ๋ย เออ
ได้
เอาตอบช้า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษ
เราไม่ได้ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเลยนะพวกเราอ่ะอุ้ยต้นไม้นี่สวยอ่ะ I love ความต้นไม้แบบนี้มากนะไฟมันดับเนี่ยนะไม่เอ้ยนะไม่ช่วยอะไรวะอะไรวะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ผมเป็นคนออกไปหาน้ำมันนะครับข้างนอกอ่ะจริงๆนะ
แล้วมันมากไหมล่ะ
มันมันทุกเม็ดอะ
ไม่น่าเป็นคนจันจังเลยอ่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
น่ะ
เฮ้ยเห็ดใหญ่มากเอาไงดีวะไว้ไหนดีวะ
เหตุผมไงปกติแหละ
อ่ะฮะ อย่าทำตัวจันลีอะไรมันมากนักนะทุเรศ
เอ้าผิดอะไรครับ
ใหญ่เวอร์เลยอันเนี้ยเอาไงดีวะนี่โอ้โหหรือว่าเราเอามาร์ชเมลโล่อะให้มันแบบ โอ้ยน้าตุ๋ยเพื่อนมาแล้ววันนี้ให้เพื่อนมาเร็วจังวะฮะ มาเนี่ยไม่ให้ซุ่มให้เสียงไอ้พวกนี้มาอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นแหละสวัสดีค่ะร้านเราไม่ขายค่ะไม่ขายบอกไม่โอ๊ยเดี๋ยวจะเอาร่างของพวกแกมาเป็นไอ้นี่ของฉันนะเคยดูสิบอกว่าไม่ขายไงบอกว่าไม่ไม่ขายไม่ใช่หรอไม่ขายอืมไม่ขายนะตัวเองหุยไฟจะดับเวอร์อ่ะเจ๊ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เรามาอยู่กับฐานลูกกวาดของเรากันเลยเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันว่าความน่ารักของพวกเราเนี่ยมันช่างงดงามจริงๆเลยนะคะพวกเราคือ fairy แห่งขนมหวานเราจะมาป้อนขนมหวานให้ทุกคนกินเองค่ะ <laughs> นี่นะคะจะเป็นโซนหน้าบ้านของเรานะทุกคน นี่ก็จะตกแต่งไปด้วยลูกกวาดเต็มไปหมดเลยค่ะเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมาดูด้านซ้ายกันก่อน นี่ด้านซ้ายด้านขวาสามารถมานั่งจิบชา เมาส์มอยกระซิบได้ใดๆได้ ไปค่ะเดินเข้าไปว้าวนี่เลยนะคะโถงทางเดินแรกของเราเนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างที่เนี่ยทำด้วยขนมหวานทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้ารากไม้อันนี้ที่ดูเหมือนเป็นรากไม้จริงๆแล้วมันคือช็อกโกแลตนะคะแล้วก็มีฟักทองด้วยทุกอย่างคือจะเป็นขนมหวานทั้งหมดนะคะเป็นเค้ก you know real or cake เข้ามาโซนแรกนะคะนี่เราก็เป็นโซนที่แบบหยุดพักใจแล้วก็เลือกได้ว่าเราจะไปทางไหนดีทุกบริเวณของบ้านเรานะคะตกแต่งด้วยขนมหวานทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คืออะไรอะ chill zone เหรอ นี่ เราสามารถมานั่งดูดวงตรงนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร นั่งชิลนะมีน้องปลาให้นั่งดูด้วย ใครหิวขนมก็สามารถเลือกกินได้เลยค่ะ ขนมของเรามีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะจะมี Cotton Candy Pumpkin Pie Candy Apple แล้วก็ Candy Corn นั่นเองค่ะ ถ้าเราเดินถัดมานะคะ นี่เลยเลยค่ะ นี่คือสะพาน Marshmallow นะคะ ไม่ใช่สะพานสินี่คือเวที Marshmallow อันนี้คือเขาเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะมาทำการแสดงพิเศษเนี่ย ตรงนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะคะ แต่ระวังอย่าไปอยู่ใกล้ไฟมากเพราะว่ามันจะละลายนะเธอ นี่ อันนี้จะเป็นโซนที่นอนเด็กนะคะ ถัดมาแคมป์ไฟมาร์ชเมลโล่ของเราเลยนี่ ถ้าใครที่ชอบมาร์ชเมลโล่นะคะ เราก็สามารถเอานิ้วมากินตรงนี้ได้แล้วก็ เลยทุกคนค่ะ อร่อยมากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโซนผลิตลูกกวาดนะคะ โซนผลิตลูกกวาดของเรา นี่เลย อันนี้คืออะไร candy corn มานะคะ แล้วก็มีอาหารด้วยนะสำหรับ fairy อย่างเรานะคะ มาโซนนี้ค่ะจะเป็นโซนที่นอนนะคะ เข้ามาเลยนะคะ จะมีห้องนั่งชิลตรงนี้นะ แล้วก็เป็นเตียงนอนนะคะ จริงๆแล้วเตียงนอนอันนี้ก็นอนไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำเป็นจากเค้กทั้งหมดเลย นี่คือเค้กนะ บอกเลยว่านี่คือเค้กเท่านั้นค่ะ เป็นเค้กฟักทองค่ะ ทุกคนแล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อที่เก็บฟักทองนะคะ เอาไว้ใช้ทำเอ่อ pumpkin pie ของเรานั่นเอง จบละไม่มีอะไรมากเลยอะแคมป์เราในวันนี้แต่มันน่ารักดีนะ น่ารักไหมทุกคน โอ้โห ค่ะทุกคน บ้านลูกกวาดของยายสองคือกว่าจะสำเร็จได้นะ บอกเลยว่ายากลำบากมากๆ หวานขนาดนี้ถ้ามดบุกขึ้นมานี่ไม่แปลกเลยนะคะ ทั้ง candy apple pumpkin pie คือเรียกได้ว่ากินไปสร้างไปหัวใจละลายไปด้วย ตอนแรกคิดว่าบ้านนี้จะรอดไหมเออสรุปก็เออสวยดีนะคะ รอดดีเหมือนกัน ถือว่าคุ้มมากๆเลยใครอยากให้ยายสองสร้างบ้านอะไรนะคะ ในรูปแบบไหนก็อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์กดใจกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ let's go.